สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูคำหมากคำข้าวรุ่นสองนะครับ จะดู ตัว ออกมาใหม่นะครับเขาเรียกว่า ตัวฝีมือนะคือคือง่ายๆว่าพระพระปลอมนะครับพระปลอมที่ว่า กำลัง โดนกันเยอะนะครับกำลัง โดนกันเยอะนะมาดูฝีมือของพระรุ่นนี้กันนะครับทำไมถึงโดนนะ อันดับแรกความคมนะความคมชัดเนี่ยเห็นไหมดูตาเปล่าเนี่ย นะพี่ ความคมเนี่ยเขาทำออกมาได้สวยงามนะครับ เม็ดพระศกเนี่ย ความคม นะ คมดีไม่ดีคมกว่าของแท้อีกนะ <coughs> ความชัดความลึกนะครับตัวยันนะ <coughs> เขาเลี่ยม กรอบเงินบังข้างอะไรเงี้ยจะให้ดูข้างนะฮะ แต่ถ้าเรามีของแท้อยู่เนี่ยอ่าเราก็ โอกาสรอดสูงนะครับ ความคมชัดเนี่ยหน้าตาติดตัวหนังสือติดนะดูของแท้ หน้าตาไม่ค่อยติดตัวหนังสือก็บางๆนะครับ ถ้าใครดูความสวยความคมนะเรียบร้อยนะครับโดนแน่นอน นะ นี่นี่ องค์หนึ่งอันนี้ก็แท้นะครับอันนี้ก็แท้ อันนี้ปลอมนะอันนี้แท้ ดูสเกลข้างนะฮะทำมาได้สวยงามนะตัด เข้ามุมนะเลียนแบบ ขอบกระจกนะความลึกนะครับ นะ สวยกว่าของแท้นะ อ่า แต่ที่ยังทำไม่ได้คือ คราบฝ้านะครับคราบฝ้า คราบฝ้าความเก่านะมวลสารนะไม่เหมือนนะครับ มวลสารไม่เหมือนความเก่าลายฝ้าขาวๆนะไม่ได้ คราบฝ้าขาวๆองค์พระเนี่ยจะออกเป็นสีออกเหลืองไข่นะครับอันนี้จะเป็นออกเป็นขาวเทาๆขาวมัวๆแล้วก็ตัวองค์พระเนี่ยเหมือนจะ เขาน่าจะโรยแป้งทาแป้งมานะเวลากดนะจะขึ้นเป็นขุยๆเนี่ย เหมือนกากนะเรียกง่ายๆว่าเป็นกาก เป็นคราบขุยขึ้นมา ดูพิมพ์แล้วต้องดูความเก่าของเนื้อนะเราจะตัดสินใจง่ายนะเนี่ยคราบ ขุยๆเนี่ย ปุยๆเนี่ยไม่มีนะครับไม่มี พระรุ่นนี้ไม่มีนะครับ ดูง่ายนะครับของปลอมของฝีมือดูง่ายถ้าเราไม่ ไม่โลภจนเกินไปนะให้ค่อยตัดสินใจนะให้ค่อยพิจารณานะพระ มีอายุนะครับพระมีความเก่า ถึงจะเบลอร์ถึงจะยังไง นะแต่ พระเขาต้องมีคราบฝ้านะคราบฝ้าคราบฝ้าขึ้นนะจะไม่เนียน ตาขนาดเหมือน พระเพิ่งปั๊มแบบนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับท่านที่เริ่มสะสมมือใหม่นะครับคำข้าวรุ่นสองนะพระ กำลังมีกระแสมีราคานะก็ เก็บไว้ ดูพิจารณานะครับใครเจอแบบนี้ก็หลบๆไปก่อนนะอย่าเพิ่งไปรีบเช่านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ